ไปดูเรื่องการป้องกันสถานการณ์โควิดหรือว่าป้องกันเชื้อโควิดกันบ้าง
เออช่วงนี้นะ
ตอนนี้มีหนูน้อยคนหนึ่งฮะวัย
อืม
8 ขวบครับ
ยังไง
นอกจากมีการวางมาตรการอย่างเข้มงวดในการป้องกันแล้วนะ เขามีชุดป้องกันด้วย
ค่ะ
จะเป็นยังไงอ่ะไปดูซิ
ไหน
นี่แหละฮะ
โถตะมุตะมิมากลูก
โอ้โห ฮะนี่นึกว่าองค์การนาซาส่งมานะฮะ
<chuckles> ส่งมาสอดแนมอะไรหรือเปล่า <laughs>
ส่งมาสอดแนมฮะเป็นชุดอวกาศฮะ ใส่บาตรฮะอยู่ที่หน้าตลาดเทศบาลอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ
โอ้โฮ
เราจะพบกับนี่ฮะหนูน้อยที่ใส่ชุดอวกาศคนนี้ชื่อว่าน้องจ๊ะจ๋านะครับหรือว่าเด็กหญิงชัชยาเดียวตระกูลวัย 8 ขวบนี่นะครับ
อื ม
มาในชุดนักบินอวกาศสีขาวก็กำลังตั้งใจเนี่ยโอ้โห
โอ้โฮลูก
ทำบุญนี่นะตักบาตรพระสงฆ์เลยฮะ
เอ อ
นี่ถวายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สร้างความแปลกใจให้กับคนที่พบเห็นนะครับ เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วปุ๊บนะฮะน้องจ้าจ๋าครับก็ต้องเดินไปซื้อของด้วยที่ตลาดสดนะครับ
ไปอย่างงี้เลย
ไปชุดนี้แหละฮะนี่โอ้โหเดิ้นเลยฮะ
โอ้โฮมาแล ว